สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Mazda Cx 30 HP ตัวท็อปสุด ปี 2021 มาแล้วนะครับ กับราคาที่ต้องตกใจครับ ตอนนี้รถสภาพใหม่ป้ายแดง ขายเพียง 799,000 บาทครับ เครดิตดีผ่อนเบาๆ สบายๆ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ คันนี้สีขาวสวยๆ เดิมๆ ทั้งคัน เลขไมล์หลักหมื่นย้ำนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ได้ปีใหม่ด้วย สภาพนางฟ้าแบบนี้ช้าไม่ได้แล้วครับ ตอนเป็นป้ายแดงราคาเกือบ1.2 ล้านนะเพื่อนๆสมาชิก วันนี้สุดคุ้มค่าราคาหายไปเยอะเลยนะครับ แต่สมรรถนะไม่ได้ลดหย่อนไปเลยนะครับ เป็นรถลำดับต้นๆแถวหน้า เทียบเท่ากับรถยุโรปได้เลย ออปชั่นความปลอดภัยมาเต็มครับ กับคันนี้ Mazda ทุ่มเทให้กับ Mazda CX 30 ให้เป็นรถที่มาต่อกรกับ SUV ในแบรนด์ต่างๆ ของเมืองไทยครับ วันนี้ได้เห็นศักยภาพของรถคันนี้แล้วว่าวิ่งเต็มท้องถนนเลยนะครับ แต่ราคาตอนเป็นป้ายแดงก็สูงหน่อยนะครับ ตามสมรรถนะของรถนั่นเอง วันนี้ 799,000 บาท ใครสนใจครับมาพูดคุยกันครับ ใครๆก็ออกได้ต่างจังหวัดก็ออกได้ครับ วิดีโอคอลมาคุยกันได้นะครับ เฮียเข้าใจดีครับ ราคาสุดว้าวแบบนี้นะครับ บริการจัดส่งรถด้วยนะครับ ใครสนใจด่วนๆครับ 0885845375 ครับ รถอยู่แถวกาญจนาภิเษกนะครับ เพื่อนๆสมาชิก